ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เดือนที่ เก้า ในหัวข้อเรื่อง จงมั่งมีในสายพระเนตรของพระเจ้า และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ในพระธรรม ลูกาบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด แล้วพระองค์ตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาฟังว่า ไร่นาของเศรษฐีคนหนึ่งเกิดผลบริบูรณ์มาก เศรษฐีคนนั้นจึงคิดในใจว่า ข้าจะทำอย่างไรดี เพราะว่าข้าไม่มีที่ที่จะเก็บพืชผลของข้า พี่น้องคะ พระเยซูเจ้าในลูกาบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด ได้ทรงแนะนำให้เรารู้จักกับเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งกำลังตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เนื่องจากความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้น เขาพร่ำบ่นอยู่ในใจว่า ข้าจะทำอย่างไรดี เพราะว่าข้าไม่มีที่ที่จะเก็บพืชผลของข้า ลูกาบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบเจ็ด วิธีแก้ปัญหาของเขาคือ การรื้อยุ้งฉางและสร้างยุ้งฉางให้ใหญ่ขึ้น เพื่อเก็บทรัพย์สิน ด้วยความมั่นใจในความมั่งคั่งของเขา เขาจึงกล่าวกับจิตใจของเขาว่า จิตใจเอ๋ย เจ้ามีทรัพย์สมบัติมาก เก็บไว้พอหลายปี จงอยู่สบาย กิน ดื่ม และรื่นเริงเถิด ลูกาบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบเก้า อย่างไรก็ตาม เรื่องราวกลับพลิกผันอย่างรุนแรง เมื่อพระเจ้าทรงขัดจังหวะแผนการของเขา และตรัสกับเขาว่า โอ้คนโง่ ในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องเรียกเอาไปจากเจ้า แล้วของที่เจ้ารวบรวมไว้นั้นจะเป็นของใคร ลูกาบทที่ สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบ ความมั่งคั่งที่เศรษฐีผู้นี้สะสมไว้อย่างดี กลับไร้ความหมายเมื่อเผชิญกับนิรันดร์กาล พี่น้องคะ พระเยซูเจ้าทรงสรุปด้วยถ้อยคำอันน่าคิดดังนี้ คนที่สะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัว และไม่ได้มั่งมีฝ่ายพระเจ้าก็เป็นเช่นนั้นแหละ ลูกาบทที่ สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด อุปมาเรื่องนี้เตือนถึงความโง่เขลาของการสะสมทรัพย์สมบัติโดยไม่คำนึงถึงพระเจ้าหรืออาณาจักรของพระองค์ ไม่ใช่การครอบครองทรัพย์สมบัติที่ถูกตำหนิ แต่เป็นการกักตุนไว้อย่างเห็นแก่ตัว โดยไม่เกี่ยวข้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า พี่น้องคะ มีบางคนที่แม้จะมีน้อย แต่ก็ให้อย่างใจกว้าง ให้กับข่าวประเสริฐ โดยให้ความสำคัญกับงานของพระเจ้ามากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว พระคัมภีร์เน้นย้ำถึงความเสียสละเช่นนี้ ลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงสาม ในทางกลับกัน บางคนเช่น คนรวยในอุปมานี้ ลงทุนเพียงในสิ่งชั่วคราวของชีวิตนี้ พวกเขาสะสมทรัพย์สมบัติไว้เพื่อตัวเอง ขยายบัญชีและทรัพยากรของตน ในขณะที่ไม่สนใจพระราชกิจของพระเจ้า พวกเขาไม่ได้มั่งมีในสายพระเนตรของพระเจ้า พี่น้องคะ ลองถามตัวเองด้วยถ้อยคำสำคัญนี้ว่า ฉันมั่งมีในสายพระเนตรของพระเจ้าหรือไม่ ทรัพยากรของคุณสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์หรือไม่ หรือเพียงเพื่อความสะดวกสบายและความมั่นคงส่วนตัวของคุณ การมั่งมีในสายพระเนตรของพระเจ้า คือการให้ความสำคัญกับอาณาจักรของพระองค์เป็นอันดับแรก ให้ด้วยใจกว้างและด้วยความชื่นชมยินดี เพื่อสนับสนุนข่าวประเสริฐ และผลกระทบที่มีต่อชีวิตทั่วโลก พระเยซูตรัสว่า แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน มัทธิวบทที่ หก ข้อที่ สามสิบสาม อัครทูตเปาโลตรัสเตือนว่า ส่วนพวกที่มั่งคั่งในชีวิตนี้ จงกำชับพวกเขาไม่ให้เย่อหยิ่ง หรือมุ่งหวังในทรัพย์สินที่ไม่ยั่งยืน แต่ให้มุ่งหวังในพระเจ้า ผู้ประทานทุกสิ่งแก่เราอย่างบริบูรณ์ เพื่อให้เราได้ชื่นชม จงกำชับพวกเขาให้ทำการดี ให้ทำการดีมากๆ ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปัน การทำเช่นนี้เป็นการสะสมทรัพย์ที่เป็นรากฐานอันดีสำหรับตนในภายหน้า เพื่อพวกเขาจะยึดมั่นในชีวิต คือชีวิตที่แท้จริงนั้น หนึ่งทิโมธีบทที่ หก ข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ขอให้ทรัพยากรและความพยายามของคุณสะท้อนชีวิตที่มั่งคั่งในสายพระเนตรของพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับสติปัญญาและความเข้าใจ ในพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์จัดสรรทรัพยากรของข้าพระองค์ ให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์ในอาณาจักร ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยการตระหนักรู้ ถึงความเป็นนิรันดร์ ให้ด้วยใจกว้างขวางและเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีต่อข่าวประเสริฐ และสร้างผลกระทบที่ยั่งยืน ในโลกของข้าพระองค์ เพื่อพระสิริของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์